วันนี้ครับผมจะมาบอกเทคนิคในการยิง LINE Ad สำหรับคลินิกความงาม อันดับแรกเลยให้เลือกตัว Key Service ที่เราอยากจะยิงฮะเพราะว่าเวลาเรายิง LINE Ad ลูกค้าจะเห็นที่ LINE Ad แล้วก็ติดตามมาใน LINE Official Account ของเรา ดังนั้นเราจะต้องวางให้มันเป็นเส้นเรื่องเดียวกันว่าเฮ้ยเขาเจอ ad อะไรใน LINE Official Account ควรเน้นอันนั้นฮะนั้นพอเลือก Service ได้แล้วให้เลือกคอนเทนต์เป็นวิดีโอสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นก็เพราะว่าวิดีโอสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นใน placement หรือว่าการแสดงผลเยอะที่สุดครับจากนั้นเวลายิง ad ยิงปัก location ที่ใกล้ๆกับเรารัศมีสัก 20-30 กิโลเมตรโดยเลือกแบบระบุรัศมีแล้วก็พิมพ์ชื่อคลินิกตัวเองลงไปได้เลย ก็จะเจอแล้ว หรือกลุ่มเป้าหมายอีกแบบหนึ่งก็คือกลุ่มเป้าหมาย Look Alike Audience ให้ใช้เพื่อนปัจจุบันของเราไปทำ Look Alike Audience ก็จะสามารถยิง ad ตรงนี้ได้ จากนั้นปล่อยให้ ad run ไปเลยครับ ทีเนี้ยเรามาดูที่ LINE Official Account ของเรา เราต้องตั้ง 3 อย่างนี้ให้เป็นในทางเดียวกัน 1. Greeting Message ต้องตอบรับกับ ad ที่เราส่งไปตอนแรก 2 ตัวของ Rich Menu ก็ต้องโฟกัสในการที่จะไปคุยหรือพูดถึงหรือไปบิวไม่ว่าจะเป็นรีวิวหรือว่าข้อมูลต่างๆ ให้ตรงกับตัว LINE Ad ที่เรายิง อันที่ 3 ครับ อันนี้บางคนอาจจะไม่คุ้นเคย ก็คือตัว Step Message Step Message จะคอยทำงานทุกครั้งทุกคนไม่ว่าใครจะ add มาวันไหน จะส่งข้อความ broadcast เป็นซีรีส์เลย ตามที่เราตั้งไว้ 1 วันวันถัดไปเป็นยังไง วันที่ 2 วันที่ 3 เป็นยังไง ทุกคนไม่ว่า add มาเมื่อไหร่ จะได้ครบถ้วนเหมือนกันหมดทำให้เขาเปลี่ยนจาก cold lead ที่ยังไม่ค่อยจะคุยกับเราสักเท่าไหร่ให้เป็น hot lead ที่พร้อมจะมาที่หน้าร้านคลินิกของเราครับ